สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน วันนี้เราเข้ามาซ้อมลำ
ทุกคนครับน้องเนน
วันแรกสวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องไล่
พอหนูมาแล้ว
เริ่มรายงานตัวแล้วครับ
อีพอมาคิวแรก
ธินกรพ่อบินครับ
หนูว่าป๊าดหนูว่าหนูมาเร็วกว่าหมู่เลยดิมาก่อนสองชั่วโมง มาก่อนเวลานะสองชั่วโมง แต่คุณพ่อมาได้อันดับหนึ่ง <laughs> คิวแรกค่ะสวัสดีพี่น้องผู้ทุกคนค่ะวันนี้หมอลำเรา
คิวแรกครับ บุคคลต้นแบบครับพี่น้อง น้องเนนนะครับ
เข้าซ้อม วันแรกนะคะ
เบาเหลิมเบาบี้ครับพี่น้อง
ให้พ่อกินข้าว
แต่ว่า
โอเคลูกหล่ะแซ่บ
บ่บ่แมนว่าหนูมีความรับผิดชอบสูงเด้ค่ะมาก่อนคือหนูเห็นเพิ่นลงกลุ่มว่ากับข้าวเสร็จแล้วหนูจะไปกินข้าว
เห็นเก่ง
ไป
ๆนี่หนูหนู
<laughs> ไปคั่วบัดนี้พี่น้องมามาเฮ้ยไอพี่ว่าเฮาพายถุงยามแบบนี้คือสิไปยิงกระป๋อมเนี่ยแล้วอ่ะ
ดูถูก
ดูถูกไปเบิ่งอีแม่เจ้าดูเราเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ
มาถึงแล้วครัวหมอลำใจเกินร้อย
หาแหล่แต่ลูกชายข่อย
จ้าเอ
ผู้ใดเฮ็ดอีหยังก็ลูกข่อยหลาลูกข่อยคือแหล่แท้
สวัสดีค่ะ ผู้ใดสิเฮ็ดมัน มันละเฮ็ดเจ้าของแม่ อุ้ยวายคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คนยากหลานตัวนี้
เพิ่นอยากหลาน
อ้าว ลูกคอยให้แล้ว แม่หวัดดีจ้า เออให้หรือหัวเกาะ
อืมจนท่อนทา
ให้หรือหัวเกาะ
นักเรียนเปิดเทอมใหม่ครับพี่น้อง
เย้ย อืมอีแม่รัด
ถ้าเกิดมีแบงค์แดงๆหนูก็จะกอดเล
อีแม่รัดทั้งอันเฮ็ดครัว
ย เรื่องเน็ตพัวเรื่องเรียงหลาน
ทั้งเลี้ยงหลาน
ตุ่น
โหดแล้ว
ตุ่นตุ่นจะลืมกินไข่ข้าวกระช่อง
หลายบทบาท
อืมขอสิเบิ่งแนวกินอีแม่ก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
อีแม่เฮ็ดหยังกินนอเฮ็ดหยังกินแม่ข้าวสวยเหรอวันนี้น่ะป๊าดข้าวสวยกับอะไรคะ ว้าวโอ้อันนี้เหยียบยังไม่ได้ได้นี่เนาะถ้าเหยียบนี่ถือด่าเลย นี่ โอ้เมื่อนี้เขาสิกินข้าวอยู่ครัวหมอลำใจเกินร้อยแล้วมื่อนี้บ่สร้างเวียกหยังแต่ว่าเขามากินโลดย่าตำบักหุ่งกับมีไว้ถ่าคือเก่าฮะนี่ของหวานกับมีพี่สาคูล้นล้นนั่นล้นแล้วอ้ายล้น <laughs> ช่วยด้วย นี่เออชึบโอ้หนูอยู่สารคาม <laughs> ค่ะ เวลานัดหมายซ้อมรำของเราก็จะเป็นหลังไหว้พระสวดมนต์กับประมาณสองทุ่มนะคะ พี่น้องสองทุ่มเฮากับสีทำการซ้อมตอนนี้ก็รอสมาชิกเฮาเขามากินข้าวเฮาบัดนี้
อืม
หิวจ้ะ
น้องๆก็กินข้าวเตรียมตัวซ้อม
ก็จะกินข้าว น้องๆทุกคนก็กำลังกินข้าวแล้วก็จะไปสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ซ้อมเต้นหัวแรงของคุณอืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ